ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกุมทุกท่านในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ เราก็มาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมกันว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนมีนาคม ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันหรือบ้างหรือไม่ในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่าง วันที่ 13 ของเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 14 ของเดือนมีนาคมนี้นั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุม ก็เข้ามาฟังดวงของท่านได้แต่ถ้าหากว่าท่านใด ที่ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้วันเดือนปีเกิดของท่าน แต่ท่านรู้เงาเงาว่าท่านเกิดอยู่ในราศีกุมท่านก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนมีนานี้นั้นดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ รู้สึกว่าดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นและจะมีความแข็งแกร่งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากิน ไม่ว่าจะท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านชาวราศีกุม ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จและจะมีคนคอย ให้การสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่าน จะมีงานที่ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความเจริญรุ่งเรือง เกี่ยวกับชีวิตของท่านในเรื่องของการงาน การงานบางคนนั้นก็มีงาน ที่ท่านจะต้องออกไป ปฏิบัติหน้าที่นอกสถานที่ก็มีบางคนก็เช้าไปเย็นกลับก็มีในช่วงนี้ถือว่าการงานของชาวราศีกุมนั้นบางคนก็จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางทีบางครั้งนั้นท่านทำงาน อยู่กับที่อันนี้ก็ถือว่าดีหน่อยจะมีคนคอยให้กำลังใจและจะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นในเรื่องของการงานบางคนก็ต้องรับผิดชอบออกไปทำงานนอกสถานที่หรือบางคนก็ออกไปทำงานต่างจังหวัดเช้าไปเย็นกลับก็มีในช่วงนี้แต่ก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่ บกพร่องจะไม่มีการท้อถอยอะไรทั้งนั้นชาวราศีกุมท่านเป็นคนที่เรียกว่าลุยงานอยู่แล้วงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำ ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานที่ยากหรืองานที่ลำบากอะไรก็แล้วแต่ ชาวราศีกุมนั้นท่านก็ทำได้ อยู่เสมอ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นั้นอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีความมานะมีความอดทน มีความภาคเพียรตัวของท่านนั้นจะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานงานที่ท่านทำนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดัง งานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานฝีมือหรือจะเป็นงาน เรียกว่ารับเหมาก่อสร้างอะไรในช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการงานบางคนก็ได้งานใหม่ๆเข้ามาทำอาจจะมีงานที่ดีกว่าเก่า ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นในเรื่องของการทำมาหากิน ในช่วงของเดือนมีนานี้นับว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นจะมีความสดใส มีความสว่างไสวบางคนไม่มีงานทำก็จะได้งานทำในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมีนานี้ก็ถือว่าดวงของชาวราศี กุมนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง อีกเช่นเดียวกันจะมีคนคอยสนับสนุนและมีคนชักจูงให้ท่านได้ดิบได้ดีในช่วงนี้บางคนนั้นได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีในช่วงของเดือนมีนาคม แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของกลางเดือนมีนาคมนี้นั้นให้ท่านระวังในเรื่องของ การงานที่ทำร่วมกันหลายๆคนในช่วงนี้อาจจะมีการชิงดีหรือว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันก็เป็นไปได้ ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนให้ท่านระมัดระวังอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของคำพูดคำจาอย่าใจร้อนพูดอะไรก็ให้ท่าน กลึกกลองดูให้ดีเสียก่อนบางคนนั้นก็พูดไม่ดีหรือว่าบางคนก็พูดไม่เข้าหูพูดกันตามตรงๆอันนี้เราก็ต้องทำใจเย็นๆไว้บางสิ่งบางอย่างให้ท่านเอาหูไปนาเอาตาไปไล่จะเป็นการดีเพราะว่าในเรื่องของการทำงานรวมกันนั้นย่อมจะมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมีนาคมในช่วงของกลางเดือนอันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่าน มีคู่ครองหรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วอันนี้ก็ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ เพื่อนบ้านหรือว่าคนใกล้ชิดหรือว่าคนที่มีบ้านติดกันอันนี้ท่านระวังในเรื่องของการเข้าออกหรืออาจจะมีสิ่งของมาวางปะปนกันอันนี้ท่านระวังไว้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา บางทีเรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำให้ท่านต้องมีปากมีเถียงทะเลาะกันบางคนถึงกับขึ้นลงขึ้นศาลกันก็มีในช่วงนี้ชาวราศีกุมต้องระมัดระวังให้ดีในช่วงของกลางเดือนมีนาคม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดี แต่พอในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะคลี่คลายจืดจางหายไปบางคนนั้นก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้จะมีโชคอย่างมากมายบางคนนั้นได้ดิบได้ดี จะทำอะไรก็ได้เป็นเงินเป็นทองบางคนนั้นได้ร่ำได้รวยก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น บางคนก็มาดีบางคนก็พอมีพอกินแต่ชาวราศีกุมนั้นในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้น จะอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนให้เกียรติและมีคนนับหน้าถือตาท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นเป็นจุดยืนที่ดี ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดทำงานอยู่กับรับราชการ ก็จะมีบริวารมีลูกน้องมีคนให้เกียรติตัวท่านบางคนก็ได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนในคนอีกต่างหาก ในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ถือว่าดวงของชาวราศีกุมนั้นอยู่ในจุดที่ดี ดีเสียยิ่งกว่าที่ผ่านมานั่นอีกในช่วงก่อนนั้นที่ท่านเคยทำอะไรหรือว่าทำงานอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอในช่วงของเดือนที่แล้วที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้เราได้รู้และเราจะได้มาปฏิบัติในช่วงนี้สิ่งที่ไม่ดีเราก็ละเว้นเขาไว้ในช่วงที่แล้วหรือว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว แต่ต่อจากนี้ไปสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาชาวราศีกุมอย่างท่วมท้นท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีหน้ามีตาจะมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านกลับมาอยู่ในฟื้นอยู่ในที่ดีจะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจ แต่บางสิ่งบางอย่างอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้นั้นในช่วงนี้ นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่1 จะมีดาวอังคารนั้นเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนเมษายนอันนี้ท่านระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะมีการสูญหายหรืออาจจะมีการ หลงลืมเขาไว้ในที่หนึ่งที่ใดอันนี้ท่านระวังไว้ในช่วงที่มีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของวันที่1เดือนเมษายนอันนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ให้ดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองถ้าหากว่าใครมาขอหยิบขอยืมในช่วงนี้ท่านรีบปฏิเสธทันทีอย่าไปรับเขาถ้าหากว่าท่านรับเขาแล้วอาจจะเดือดร้อน การเซ็นสัญญาอะไรอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ก่อนที่จะถึงสงกรานต์นี้ถ้าหากว่าใครมาทำหนังสือสัญญาอะไรให้เราเซ็นให้ท่านดูให้ท่วนทีเสียก่อน ก่อนที่จะเซ็นลงไปถ้าหากว่าท่านเซ็นลงไปแล้วเกิดมีการผิดพลาดอาจจะมีการเสียอกเสียใจกันไป จนวันตายก็เป็นไปได้ก่อนที่จะถึงในช่วงของ เทศกาลสงกรานต์นี้ชาวราศีกุมในช่วงของเดือนเมษายนนั้นท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงของวันที่11จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนเมษายนอันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภบางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีบางคนนั่นได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองในช่วงของก่อนเทศกาลสงกรานต์ในช่วงของเดือนเมษายนนี้นั้นดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นท่านจะไปทางไหน ก็จะมีคนให้กำลังใจในช่วงนี้ท่านจะออกสายหรือว่าออกเดินบ่อยครั้งบางทีบางครั้งก็ต้องออกนอกสถานที่ไปทำงานหรือบางทีก็มีเจ้านายสั่งให้ท่านไปทำโน่นไปทำนี่เป็นที่ไว้ใจ ของเจ้านายจึงทำให้ตัวของท่านนั้นต้องออกสายเดินบ่อยครั้งในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้แต่บางคนนั้นโชคดีทำงานอยู่กับที่ก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนเมษาต่อมาอีกระยะหนึ่งก่อนที่จะถึงในช่วงนี้ต่อมาในช่วงของวันที่14จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมษอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นมีการสั่นสะเทือนหรือว่ามีการกระทบกระทานในเรื่องของการทำมาหากินอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินบางทีก็จะมีการแข่งขันกันหรือว่าอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้นในช่วงของวันที่14ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ ในราศีเมษในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนอีกอย่างหนึ่งท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่านตั้งอกตั้งใจหรือว่าระมัดระวังให้ดีบางทีลงทุนไปแล้วท่านอาจจะไม่ได้ทุนคืนก็มีบางคนก็มีพอกินพอใช้เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนเมษายนท่านฟังคลิปของเราแล้วก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ การฟังนี้นั้นก็ถือว่า เราให้ความรู้กับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมได้รับรู้ว่าสิ่งไหนจะเกิดสิ่งไหนไม่เกิดแต่หากว่าสิ่งไหนเกิดก็ให้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี